สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งตัวเว็บไซต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าทำการติดตั้งตัว wordpress ไปแล้วเนาะ เวลาที่เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็สามารถเปิดในส่วนของตัว Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ขึ้นมาได้เลยเนาะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บของเราไปตรงนี้นะครับ เนี่ยพิมพ์ชื่อเว็บของเราไปตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็กด enter ไปนะครับแบบนี้ เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับเดี๋ยวผม log off ออกก่อน log out นะครับ ตอนแรกนะครับเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ในกรณีที่นี้ก็คือไม่มีแท็บข้างบนเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ หลังจากทำการติดตั้งแล้วเรียบร้อยเนาะ อ้าว แล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับเวลาที่เราจะแก้ไขนะครับ แล้วก็ให้เรามาพิมพ์เพิ่มเติมนะครับคำว่า slash นะครับ แล้วก็ wp นะครับ ขีด admin นะครับ แบบนี้เนาะ สามารถทำการเซฟไว้ได้เลยนะ หรือว่า bookmark ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้านี้จะเป็นหน้าที่เราต้องล็อกอินนะครับ เข้าไปใช้งานเนาะมาดูกันเนาะ สมมติว่าเป็นแบบนี้นะครับ ผมทำการล็อกอินไปเนาะ แล้วก็กดล็อกอินไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะทำการพาเรานะครับ มาสู่หน้าจอนะครับ <laughs> หน้าจอส่วนของหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยเนาะที่เราจะสามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็จะทำให้หน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ เปลี่ยนไปเนาะ แนะนำนิดนึงนะครับ เวลาที่ใช้งานนะ หรือว่าเวลาที่มีการจะเริ่มปรับแต่งนะครับ ให้เอาเมาส์ไปวางที่ตรงนี้นะครับ My Blog เนาะ แล้วก็ Visit Site นะครับ คลิกขวานะ แล้วก็ Open Link in New Tab นะครับ เปิดแท็บใหม่นะ อันนี้นะครับ ให้เปิดมาเป็น 2 หน้าแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือเวลาที่เราแก้ไขนะครับ เขาก็จะทำการเปลี่ยนแปลงแบบว่าที่เราสามารถเห็นได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทำการลองล็อกอินก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบนี้ไหมนะครับทำได้ไหมเนาะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้นะครับ ก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะได้เริ่มในส่วนของการแนะนำนะครับ ส่วนต่างๆของเว็บไซต์เรานะ แล้วก็จะได้เริ่มทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับแต่งนะ ส่วนต่างๆ เป็นข้อมูลของเราไปเลยเนาะ เริ่มทำเว็บไซต์กันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของการแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการจะเข้าในส่วนของตัวด้านหลังบ้านนะ ก็พิมพ์ /wp admin ตรงนี้เข้าไปนะครับ ต่อหลังเว็บไซต์ของเราไปเนาะ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิดไว้ 2 หน้าแบบนี้นะครับ เพื่อที่ 1 ก็คือเวลาที่เราทำการแก้ไขนะครับ มันจะได้ง่ายนะ แล้วก็สะดวกนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ